สวัสดีค่ะพบกับช่อง 99 BKK นะคะอยู่ในเกม Ganesha Fortune นะคะโชคลาภแห่ง Ganesha ค่าย PG Slot เนาะอ่ะ เกมนี้มีซื้อ feature ด้วยนะคะเราฝากมา 1,600 เราไม่ได้มาซื้อนะคะ 1,600 ขอ bet 80แล้วกันนะจ๊ะ รายละเอียดอยู่ตรงนี้นะคะมี scatter ตัว Y โอเค scatter 4ตัวเหรอโอเคนะคะ scatter 4ตัวนะเพราะว่าเกมนี้มีซื้อ feature โอ้ย scatter ออกมาทีละ2เลย อุ้ย โอ้โห ทุกคน รวดเร็วทันใจมาได้เข้าแบบ ไม่ต้องซื้อเลยทีเดียวยังไม่ได้ทำอะไรเลย นะมาดูว่าจะคุ้มค่าไหมอ่ะ8 free spin นะคะ ยังไม่คำนวณนะ คำนวณน้อย โอ้สวยอยู่ให้มันคุ้มค่าที่อุตส่าห์ได้เข้านะ อู้คูณ2โอ้ โอ้คูณ24 โอ้ my god โอ้ my god เลย รางวัลระดับซูเปอร์ค่ะทุกคน 9,528 โอ้โห รอบสุดท้าย โอ้โคตรคุ้ม โอ้โหได้เข้าแล้ว พอสิจ้ารออะไร <laughs> Ganesha Fortune นะไม่ได้ซื้อ free spin ที่สำคัญคือเข้าเองเลยนะคะ scatter ลงมาปกติทุน 1,600 บวกมา 10,600 คือกำไร 8-9 พันแน่นอนนะคะอ่ะอยากเล่นอยากปังแบบนี้อยากมี user ไปเล่นเกมไลน์โชว์อยู่ที่หน้าจอนะคะ add เข้าไปได้เลยหรือว่าจะคลิกที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปนะคะ สะดวกรวดเร็วกว่าก็คลิกเข้าไปได้เลยนะคะพาเราไปที่ ไลน์เลยเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปละสวัสดีค่ะ